อ่ะเธอ ตอนนี้ประเทศไทยเรากำลังจะมี Miss Multiverse คือเขากำลังจะหาตัวแทนอยู่ ผู้เข้าประกวดชิง Miss Multiverse Thailand เรามาดูกันน้องคนนี้น่าสนใจมาก
สวัสดีค่ะ
How are you?
Yeah, I'm good.
ภาษาด
เป็นลูกครึ่งเหรอีคะเนี่ย
ค่ะซาร่าเป็นลูกครึ่ง Canadian ค่ะ
ลูกครึ่งนะคะ
อยู่ที่ไหนทำอะไร เรียนจบอะไรสนใจอะไรอ่ะ
อ่า สวัสดีค่ะชื่อซาร่าค่ะซาร่าเป็นคนไทยลูกครึ่ง
คนอะไรชื่อเซล่า
Canadian ค่ะอยู่ที่ Toronto ตอนนี้ซาร่า เรียน จิตวิทยาใช่ไหมคะ psychology
จิตวิทยา
ค่ะ จิตวิทยา
จิตวิทยา ที่ Toronto University แล้วก็ ซาร่าชอบเล่นสปอร์ตมาก
ตัว R ชัดมากนะคะ
ชอบ ตีเทนนิสมากค่ะจะไปเล่นสกี กับเพื่อนเป็นคนชอบเล่นกีฬาชอบกินอาหารไทยที่สุดเลยค่ะ
อืมแล้วมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะก่อนมาคัดเลือก
เตรียมตัวเยอะมากค่ะ ซาร่าพยายามพูดภาษาไทยคุณแม่ก็จะบอกว่า Okay, I don't speak Thai to you when you were younger. แต่ว่าตอนนี้ซาร่าจะมาเป็น Miss Multiverse Thailand ซาร่าก็ต้อง พูดไทยให้มากขึ้นก็พูดไทยกับคุณแม่มา3 เดือนแล้วค่ะ แล้วก็ คิดว่าพูดจะพูดเยอะเยอะเลยค่ะ
เก่งนะคะ3 เดือนอ่ะมาอันดับแรกเลยเนาะเราต้องมาดูอะไรเธอ บุคลิกภาพนะเธอว่าบุคลิกภาพเป็นไงมีความ calm นะ มีความสดใส ตอนเนี้ยรู้แล้วแหละว่านางพูดภาษาไทยได้เธอ ภาษาอังกฤษไม่รู้แต่ภาษาไทยได้แน่นอนเธอสิ่งที่เราอยากจะรู้คือเราต้องรอดู speech คืออันนี้เป็น feel แบบเป็นการแนะนำตัวเนาะว่าทำความรู้จักกันแบบเบื้องต้น อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือชุดเนาะเธอเนาะ ชุดก็คือโคร่ง นี่คือชุดที่เหมาะกับการที่จะมาสัมภาษณ์ไหม ให้ความรู้สึก vibes ของความเป็นผู้หญิงวัยกลางคนมากกว่าเด็กสาวผู้เข้าประกวดไงใช่ไหมอ่ะสีผมผ่าน ผมฟูไปนิดหนึ่ง ระหว่างการให้สัมภาษณ์ก็คือมีความสดใสเนาะเออคุณน้องชอบเล่นสกีใช่ไหมอ่ะก็เป็น feel แบบกีฬาของคนเมืองหนาวเนาะเก่งนะ ฉลาดอัจฉริยะเธอ3 เดือนพูดภาษาไทยได้ขนาดนี้ น้องมีความสามารถด้านภาษามาก อยากให้น้องฝึกอีกสัก3 ปี แล้วค่อยมาใหม่ เพราะว่าตอนนี้มันแอบดูไม่เหมือน ลูกครึ่งมาประกวด มันดูเป็นเด็กสาวที่มีความดัดจริตมากกว่าอะไรเป็น feel นี้ อยู่มาทั้งชีวิตจนเติบจนโตมาเพิ่งมาหัดพูดภาษาไทย ตกลงเราภูมิใจในความเป็นไทยหรือเปล่าหนู You have to be proud to be a Thai person นะจ๊ะ ชีเป็นคนรักสกีเธออ่ะเราชอบนะ เราชอบนางงามที่เป็นนักกีฬา เพราะเขามีความเป็น sportsmanship เราชอบ ทีนี้ก็รอเลยแหละ รอเลยแหละ รอเป็นอย่างยิ่งยวดเลยว่าในเรื่องของ speech ต่างๆ performance ในเรื่องต่างๆ ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ให้แน่ๆคือ ความเป็นเด็กสาวที่สดใส ให้ความสดใส costume ไม่ผ่าน แต่ความสดใสให้ความแบบ แบบอย่างเงี้ย เอออาจจะลดความดัดจริตลงนิดนึง นะคะรอดูเนาะกับ Miss Multiverse Thailand ว่าน้องคนนี้จะไปได้ไกลสุดที่ไหน ตรงไหนของวงการนางงามประเทศไทยตอนนี้ว่าเป็น hub ใหญ่ของโลกใบนี้ก็คือไทยแลนด์เป็นเจ้าของเวทีการประกวดเยอะที่สุดที่จะมี Multiverse มาอีก แต่สิ่งที่สำคัญอย่าลืมนะว่าบริบทของเวทีเนี่ยต้องการอะไร เราต้องมาดูตรงนี้ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดอาจจะต้องการหาเด็กที่ดัดจริตก็ได้ แต่ใดๆแล้วภาพรวมดี ขอดูmessage ที่อยากจะบอกโลกใบนี้หน่อย เรามารอดูกันนะจ๊ะ ทุกคนให้กี่คะแนนสำหรับน้องคนนี้น้องเสราค่ะ กี่คะแนนพิมพ์มา